ที่เธอมองฉัน เอ๊ะ
You and me, friend.
เดี๋ยว
I am prepared for the fight.
Real men use iron sights? I use heavy artillery.
เฮ้ย
This is your champion.
อะไรวะ เฮ้ย
You're looking at a fighter.
แชมเปี้ยนมีคนเดียว
What am I looking at?
เฮ้ย ไอ้กล่องหูฟังกูเอาไว้ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้ด้วยไอ้เหี้ย
หืม
เท่จังวะไอ้สัตว์
โห โดดกันเต็มเลย
ฉันเหมือนเธอไม่เคยเจอสักอยากอยู่ยัน นาน
Let's land here.
อยากอยู่จนแก่เฒ่า
แยบยนต์
Hold on tight. It's time to drop, shock, and rock.
เสี ยใจ ไอ้เครื่องบินเชี่ยนั่นอยู่ไหนวะ โอ้อยู่ข้างบน มึง
หืม
เหมือนจะไม่ได้อยู่จนแก่เฒ่าแล้ววะ
ทำไมวะ
อยู่ทางขวาเลย
โห เฮ้ย มันลง มันลงโรงงานไง
เฮ้ยมันลงตรงนู้น เราไปลงมาร์เก็ตสิ เดี๋ยวมันจะมาซวบเราต่อ ถ้ามันซวบกันเสร็จ หรือเราจะไปซวบมันก่อนที่มันจะซวบกันเสร็จ
โห ยังไม่มีของเลยจะไปสวบมันอยู่
Round one. Beginning
มีแต่สามสิบเนี่ย
Attention. First blood.
ปืนกะ
ปืนกูไปไหน
First blood. Gotta be someone.
ปืนกูไปไหนหมด
พกกล
Glad it's not one of us.
เออได้ได้
เอาเปล่า
ได้แล้ว
อ่ะ ได้ละ โอเค กูใช้เอง
ของดีบีเฮิร์น
All Father, give me
โอ้ยไอ้เหี้ยมีคน
โอ้ยควาย ฮะ
คน คนที่กู ที่กู
Hostile spotted.
ไม่เอา แป๊บนึง
Thermite grenade sent.
คาบกระสุนก่อน ไม่มีกระสุน
Cover me. Crafting.
กระสุนไม่พอหรอกแค่นี้
พกลูด
โอ้ใช้ลูกซอง
Scanning the area.
แต่คิดถึงที่สุด
ครับกระสุน
โอเครออยู่
แล้วก็
โตเกียว
กระสุน
ใกล้ๆนี้อ่ะ
แล้วก็กระสุน
เหี้ยกูเห็น ใจสั่น กูเจอมังกร
อือฮึ จูบเลย
มันจะสู้กับกูอะดิ
ไป โห สโคปก็ไม่มี ขอบคุณปืนเคาะที่ไม่มีสโคป
นาน แม่ เอ้าจีสัสเอ้าจีสัสเพื่อนกู เพื่อนกูโดนรูดเกือบตาย
โอ้เต็มเลยเต็มเลย โอ้ย โอ้โหไม่มีที่ซ่อมก่อใหญ่เลยสัตว์เอ้ย
แย่แล้วกูแย่ละแย่ละ
เยอะเลย
โอ้ Jesus Jesus per hour per hour
มันมีบัตรฮาวฝั่งเราก็มีบัตรฮาวอ่ะ
ใช่ดิ
ฮะใช้ไปแล้ว
กูโดนบันฮาวอีกแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยรีชาร์จกี่วิในสัตว์ก็
อ้อมขวาเปล่าวะ
ไม่เห็นเหมือนกัน เฮ้ยซ้ายกู
เฮ้ยมันถอยไปแล้วนี่หว่ามันไปนู่นแล้ว
ถอยใกล้เหี้ย ไอ้จริงมึงก็ออกมา
บันหาวบันหาวไอ้เหี้ยบันหาว
เฮ้ยมาแล้วมา ก็แตกก็แตก
เจ็บเจ็บ โอ้ยยังไม่ตายยัดแม่
มันเกือบตายมันไม่ตายมันไม่ตาย
โอ้ shit holy fuck
อ้าว Jesus อ้าว
น็อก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 
ว้าย กูจะโดน เอาไอ้เหี้ยไอ้สัตว์บัดหาวนี่นะไอ้สัตว์ต้นตีน
น็อกมาแล้วตัวหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยในบ้าน
ใช่ในบ้านอย่า
เวกเวกเวก
กูจะตายกูจะตาย ฝากด้วย
ทีมทีมทีม
โอ้ยเหี้ยไม่ตายวะ เอ
ไอ้เหี้ยเพื่อนแม่งบังกระสุนกู
อ
You killed the last member.
กูยิงมันไม่ตายเหี้ยเพื่อนบังกระสุน
สัตว์เอ้ยกูจะตายชิบหาย
Reloading.
กูเลือดเล็ดเลย
โอ้
อะไรเป็นขี้เลยไอ้เหี้ย
ขี้หดตกห่าง
เหี้ย พกลูดก็โออยู่นะว่ะ พกลูดอะพกโกน โอเคเปลี่ยนพกกลเป็น อาร์ เก้าสิบเก้า
โอ้ Jesus
ทำไมของไม่แค่นี้เองวะอ๋อ
ก็สภาพมันมีแค่เนี้ย ไปดีกว่า
Taking a knee. Patching up.
ทีม
มีที่ซ่อมเกาะใหญ่ไหม ไม่ต้องอะ กูมีฟินิกซ์
เดี๋ยวสอง อัน
One moment, I must.
กูมี Phoenix Kit ทั้งสองอันเนี่ย
Zipline deployed.
แล้วมึงจะถามหาพ่อมึง สิวะ
Let's go this way.
โอเค โอ้ยเฮียเลวีนนี่สัตว์ แม่
ในใจของ
กูจะตกเลวีนไม่ได้เลยกูว่าละ อ้าวโดด โหทะเล น่าเล่นมาก
ลองเล่นดิ
จุ๋มอะ ไป let's go dude
Using grapple.
เฮียเล่นเป็นนี่หว่า กูเล่นไม่เคยเป็นสักทีตัว
Repairing.
นั่นอะ โอ้
มึงก็ลองไปเล่น Titanfall สอง
A champion has fallen. It was their time.
ไม่ค่อยมีเหี้ยอะไรเลย แม่งลูกซองแม่งเป็น sniper ดีๆนี่
ปืนพาวเลอร์แม่งโคตรกากเลยสัตว์ ไม่ได้ใช้
ลูกซองเจียดีนะชาร์จแบบชาร์จเต็มแบบเป้าหุบแม่งระยะร้อยเมตรก็ยิงโดนอะ
Bless me with sight.
ปืน เอ อาร์ กูโคตรกาก ต้องหาปืนใหม่ แล้วมันก็ไม่มีปืนใหม่
แล้วมีปืนใหม่
Round two.
จะมีให้กูปะเนี่ย
Round
Ring countdown.
โอ้โหไม่มี
two fight. Kick your ass.
Replicator being delivered. Replicator touching down.
Barrel stabilizer here.
เฮ้ย
Level two.
โอ้โห ปืน เอ อาร์ ใหม่ก็ไม่มี <laughs> สัตว์ สามสิบก็ได้วะ
หาไม่เจออะเขายิงกันฝั่งนู้นอุ้ย
กระสุนไม่ตั้งสามร้อยเนี่ย
กูว่ามีสามร้อย
ได้แต่ support อยู่ไกลๆนะเนี่ย
เราจะเสือกเขาไหมอ่ะ
Hostile over there.
เพื่อนมาร์ค
จะไปเสือกข้างบนหรือข้างล่างดี
ด้านล่างโอกว่า
กูว่าข้างบนนะ
ไม่รู้ดิ แล้วแต่
เอาข้างบนดีกว่าข้างบนมันสุดตีนอ่ะเราต้องไปสู้ข้างบนแล้วค่อยลูดมาข้างล่าง
Optics here. Close range.
บนไหนวะ
บนนี้ไง
Sight.
เกาะแดงไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
กูช่วยเองกูช่วยเอง
เฮ้ย
ขวามาเปล่าวะ
อะไรมา ของเล่นอ่ะ
ละกูวิ่งละ กูเปิดอันติวิ่งละ
เหี้ยแม่เย็ดไอ้สัตว์ใครจะคิดว่ามันจะมีเกาะแดงวะ
หายไปแล้ววะ เฮ้ยหายไปหมดแล้ว
ลงไปเหรอ
เออใช่อยู่ด้านล่าง นี่ไง
เฮ้ยหลังเข้า เกาะทองไอ้สัตว์เกาะแดงเกาะทองเลยเต็มไปหมดเลยเหี้ย
โอ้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  shit holy fuck กูว่าโดดกูว่าโดด
ใช่เราควรโดดไปดีกว่า
ไอ้เหี้ยตอนนี้เราแยกกันอยู่เลยเหี้ย
กูอยู่ดี จะไปเก็บ dog tag เพื่อนยังไงวันนี้ทีเนี้ย
มันตายตรงไหนวะด้านบน
ไอ้เหี้ยมันยังมีคนเล่นอยู่อะ
กูยังอยู่ในตึกอยู่เลย
อะ
อ้าฮะ
โอ้เหี้ยเกือบโดน เฮ้ยทำไมมันรู้ดิเฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมายังไงเนี่ย
วู้ฮู้อ้ายเย้ยกำลังจะโดดเลยคุย โอ้เกาะแดงไอ้เหี้ย
เหี้ย
ทำไมได้ของดีกันจังวะ กูไปแค่เกาะสองเนี่ยเต็มที่สุดแล้วเนี่ย
ใครจะไปสู้มึงวะไอ้สัตว์แม่งกิตตี้ก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย